สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเปิดหีบวัดใจนะครับผมเป็นกิจกรรมที่
เปิดที่วัดใจครับผม
Dota 2 Shop Thai ของเราจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการกุศลจริงๆนะครับ คือเปิดให้ดูเฉยๆว่ามันได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับผมส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยคุ้ม
อ่าครับ อ่า ครับ
เราไม่เคยคุ้มเลยนะกับการเปิดหีบวัดใจ
ใช่ใช่
แต่เราก็จะเปิดต่อไปเพื่อว่าให้หลายๆคนได้ มาร่วมลุ้น มาร่วมรู้
อืม
มาร่วมเข้าใจระบบในการสุ่มไอเทม
อืมครับผม
ที่ได้จากหีบนะโดยหีบที่เราจะเปิดวันนี้จะเป็นหีบใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะมาเลย
อืม
ก็คือวันนี้วันที่ 30 หรือว่าเป็นวันตรุษจีนนั่นแหละ
ครับ
นะก็หีบนี้ก็มาวันที่ 30 มาปุ๊บเราได้หีบมาปุ๊บเราซื้อกุญแจมาเปิดเลย
อืมครับ ครับ
นะเดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมกันว่าในหีบนี้มันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดหีบนี้ด้วยกันทั้งหมด 10 หีบเลยทีเดียว
โอ้โหครับผม
นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับผม
อืม
หีบอันนี้นะครับจะมีไอเทมที่เป็นเทศกาลจีนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นหีบออกแนวแบบจีนๆหน่อย
อ่า จีนๆใช่
นะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลย
อันแรกเป็นเหมือนผมเปียเหมือนเป็นปิ่น
อันแรกนี่จะเป็นเหมือนปิ่นผมของลานายานะครับผม
ใช่ของ ใช่ เป็น
ที่ ผลักตักไปข้างหลังเหมือนกับพวกราชวงศ์จีนเขาเนาะมีดอกไม้
อืมใช่ใช่
เหมือนสาวจีนสมัยก่อน
ครับ
นะ
ประมาณนี้ครับ
โอเค อันต่อไปนี่เป็นปืนของ sniper นะครับผมเป็นปืนหัวมังกร
ครับ
คือเหมือนมังกรผสมหมานะผมว่ามันเป็นมังกรผสมหมานะมังกรผสมสิงอะไรเงี้ย
อ่าเป็นมังกรอะไรเอาจริงๆแล้ว
น่าจะมังกรเหรอ
แต่ปืนใหญ่มาก
แต่จมูกมันเหมือนหมานะ ไม่รู้สิแต่มังกรก็มังกรนะ
อ่าครับ
เป็นปืนนะครับ อันใหญ่มาก
ครับ
อันต่อไปจะเป็นเหรียญนำโชคนะน่าจะเป็นเหรียญนำโชคของจีนนะ
อ่า
ก็มีอยู่ด้านหลังของ
ใช่
Ember Spirit
ครับผม
นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเปลี่ยนท่ายืนหรือเปล่า เวลามันมีเหรียญเนี่ย รู้สึกมันควงควงอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่เคยเล่นไง
อืม
ปกติมันควงควงนี้เปล่า แต่มียักษ์ไหลด้วย
อืม อ่าครับ
นะ อันนี้เป็นหมานะครับผม หรือว่าเป็น ulti ของไลเคนนะ เป็น ulti shapeshift ของไลเคนนะครับ
อืมใช่
เป็นการเปลี่ยน ulti ของไลเคนให้เป็นรูปหมาแบบจีนๆนั่นแหละ
อ่าใช่ครับ
นะดูแล้วก็น่ากลัวนะ เป็นหมาดำลายจีนรู้สึกมันถึงความว่องไว
ใช่ มีสีทองทองนะครับ โอเค
ต่อมาเป็นฮุกปักนะ เป็นฮุกปักสีเขียวหยก
นี่ เหมือนเป็นหยกนะครับผม
ใช่ เป็นฮุกปักสีเขียวหยกนะครับผมดูแล้วก็เรียบๆไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ว่า
อืม
ก็ได้คะแนนโหวตมาเยอะเพราะว่าเป็นปักไง
ใช่ใช่ผมชอบเหมือนกัน
คนมันชอบเล่นปักไงนะ อันนี้เป็นหมวกหรือว่า helmet นะครับของ
อ่าของ Legion Commander ใช่
Legion Commander นะครับ โดยจะมีหัวม้าอยู่ด้านบนด้วย
<coughs> อืม
นะ เป็นหมวกของ Legion
ครับผม
Legion เนี่ยหลายคนชอบซื้อเซตกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยของหลังๆนี่จะเริ่มออกมาบ่อยมาก
ครับ
เพราะมันขายได้ ต่อมาเป็นไอ้นี่มันโยกหัวกวนตีนมากนะ คือต่อมาเป็นตัว creep ที่ Prophet ทำลายต้นไม้แล้วปลูกขึ้นมา
อ่าเป็น skill สามของ Perfect
นะเป็น skill 3 ของ Prophet นะครับผมหัวนี่จะเป็นเหมือนกับ
ครับผม
ดอกบัวเนาะ
อ่าคล้ายๆดอกบัวครับ
น่าจะดอกบัวเนาะ นี่ไงดอกบัวชัดเจนเลยนี่ดอกบัว
ใช่ใช่
นะ เป็นดอกบัว แล้วดอกบัวมันขึ้นมาเดินบนพื้นมันไม่ผิด logic ไปหน่อยวะ
<laughs>
แต่ก็คงเป็นดอกบัวนั่นแหละ
ครับ
น่าจะใช่นะดอกบัวอ๋อ นี่ไงมันดอกบัวอยู่แล้วนี่แบบเนี่ย ไอเกสรดอกบัวเนาะ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
อ่าครับ
โอเค นี่ดอกบัว ต่อไปเป็นไม้ ตะพดนะ
อืม
<laughs> ไม้ตะพดของ
เป็น
Prophet นั้นน่าจะเป็นไม้เกาหลังพวกนี้รู้สึกมัน
ครับ ใช่เป็นรูปม้า
เหมาะกับการเกาหลังใช่เป็นรูปม้านะครับผม
อืม
ดูแบบโลมากเลย อันนี้เป็น Healing Ward ของ Juggernaut นะครับผมเป็นรูปปลาคาร์ฟ2ตัวไฟกันนะครับแล้วก็มีจริงๆเนี่ยมันจะมี
ครับผม ไฟเป็น
เป็นน้ำพุสีเขียวพุ่งออกมานะครับผมแต่ว่าอันนี้มันไม่มีขึ้นแต่ผมจำได้ว่ามันมีพุ่งออกมา
สีเขียวใช่ อืม
Healing Ward นะครับแทนไอ้ที่มันเราปากปกติเป็นธงเล็กๆนะครับผมก็กลายเป็นไอ้ปลาคาร์ฟตัวนี้แทน
อ่า อัน ใช่
ของ Juggernaut แล้วก็มีเป็นกลองหรือเปล่าเอ้ยเป็น
เหมือนท่อนซุงเหมือนไห
เหมือนท่อนซุงเหมือนไหใช่ของ
ใช่ของเออร์เชเกอร์ครับ
Earthshaker นะครับผมจะเป็น ลวดลายของม้าแล้วก็พันด้วยมังกร
ครับ ครับ
นะพันด้วยมังกรนะมองหัวมังกรไม่เห็นนะ
อืม
รู้สึกม้าโดนมังกรพันแล้วมันร้องโอ้ยอย่างนี้ป่ะ
<laughs>
<laughs> นะ
แต่สวยดีครับ
อันนี้ก็สวยอยู่สวยอยู่
มันเป็น mythical ชิ้นเดียวอย่างอื่นเป็น rare หมด
ใช่รู้สึกอันนี้จะเป็น
ครับผม
mythical ชิ้นเดียวนะครับผม
ใช่ใช่
ที่เหลือเป็น rare หมดเลย
แค่
ไม่กากเปิดแล้วอะไม่ค่อยคุ้มเลยอะ
อ่ะไหนๆก็ต้องเปิดแล้วครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือก่อนเราจะเปิดเนี่ยไอหีบอันเนี้ยนะครับมันก็แถมแน่ๆก็คือแถม
อ๋อ
Battle Point เนี่ยโบนัส Battle Point เนี่ย 1อัน
อืม ครับ
ทุกครั้งที่เปิดเลย
อืม
ก็คือกุญแจมันจะอันหนึ่ง 2.5 เหรียญนะแต่ว่าไอ้ Battle Point เนี่ย 0.99
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราได้ส่วนลด ไปด้วยนะครับผม
ใช่ใช่
ก็ ถามผมว่าอันไหนคุ้มนะผมว่าเนี่ยคุ้มหมาเนี่ยน่าจะคุ้ม แล้วก็เอิร์ธเนี่ยน่าจะคุ้มแล้วก็มีนี่อันนี้น่าจะคุ้มอยู่ไอ้ต้นไม้เนี่ย
ปืนสไนด้วย
นี่ก็น่าจะคุ้มตะไนก็น่าจะ
ปืนสไน
คุ้มมั้ง
แต่ผมชอบภูผา
เฮ้ยมันอะไรไม่คุ้มดีกว่าเอางี้ดีกว่าไอเนี่ยไม่คุ้มแน่ๆเนี่ยขยะ
อืม
หนึ่งละ
อ่า
ไอ้นี่ก็น่าจะขยะ สองละไอ้นี่ก็ไม่รู้ดิถ้ามันเปลี่ยนท่าไอ้ควงๆนั้นก็อาจจะไม่ขยะนะ
อืม อ่า
แล้วก็อันนี้ก็กึ่งๆขยะนะถามผมอะแค่ว่าคนมันชอบ
ผมชอบผม ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกัน
อ่ะเริ่มเลยแล้วกันครับ
นะประเดิมด้วยอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเป็นอันแรกเลย
ครับ อ่ะอันแรกฮูปาก่อน
เรามาดูกันนะครับผมว่าเปิดแล้วมันจะได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะหีบนี้มันหมดเขตเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ
เฮ้ยมันไม่มีหมดเขตนี่แล้วจะรีบเปิดทำไมวะ
รีบเปิดครับรีบมารีบเปิด
รีบเปิดแล้วกันเอารีบมารีบเปิดแล้วกันเปิดให้มันจบๆไปให้มัน
ใช่ครับ อ่า
เคลียร์กันไป
ครับมา
นะโอเคเปิดเลยแล้วกัน
อันแรกก็ขอฮูปักก่อนเลย
โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย Hang on a sec อ่า that's what easy อ๋อ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ยแล้วของกูล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนเป็นแบบใหม่
เออ
เฮ้ยตกใจเลยแม่งแล้วแม่งเสือกขึ้นไอ้นั่นมาก่อนนะ
ตกใจหมด นึกว่า เออ นึกว่า error แล้ว
โอ้ตายห่าแล้วกูเกือบแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเปิดต่อ
อ่า Legion แล้วอันนึง เอา
คือไอ้เหี้ยนี่มันก็เกือบคุ้มมั้งเกือบขยะเหมือนกันอะ
ครับ
ไม่เป็นไรเราได้มีหลายอัน อันต่อมานะครับผม
อ่า
เฮ้ยมันนับ 5 4 3 2 1ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า ใช่ very nice very nice
เวลี่ไนท์เวลี่ไนท์ เวลี่ไอ้นี่มันจะเอาไอ้นี่มันก่อน โอ้ยเฮ้ยต้องแสดงว่าคำพูดของมันเนี่ยหมายความว่าเปิดแล้วเป็นได้ของดีไม่ดีอะไรอย่างงี้ป่ะเป็น commentary กัน
มันจะรู้ได้ไงวะ
เออไม่รู้แต่อย่างน้อยได้ของไม่ซ้ำแล้วโอเคละ
อ่า อ่าอ่า
Have a look
เอาลูก This one is tricky easy
โอเค วันชิกกี้ โอ้วัน easy
อันเดิมปะวะโอ้ยโอ้ย
โอ้
easy แล้ว
แสดงว่ามันอย่างนี้ชัวร์เลย คือถ้าของขยะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
อืม
เรามาเปิดต่อไปให้มันที่4ละแต่ยังดีนะยังไม่ซ้ำเลย
ลองดู อ่าครับ
ถือว่าครั้งนี้นี่โชคดี
อ่าใช่ใช่
What we have here it will be just a moment enjoy
ฉันลอง enjoy
enjoy
เอ้
เอ้
ย
ย เอ้ยมันได้อย่างนี้ดิวะ
ยอดครับ
เออได้ ยังไม่ซ้ำเลยนะยังไม่ซ้ำเลยนะ
อืม อืม
เอ้ยยังไม่ซ้ำเลย
เอ้ย
อันต่อไป ชักอยากได้เออแล้วอะ
เฮ้ยอุ๊บปักเหอะ
What do we have here
เอ้ย work easy
อ้าว โอ้ easy อีกแล้ว easy ไม่อยากกดเลยอะ
เอ้
เฮ้ยเอ้ย
ย
เฮ้ยทำไมวันนี้มันเปิดดีจังวะ
ยังไม่ซ้ำเออ
ยังไม่ซ้ำเลยอะเปิดมา5แล้วอะ
อืม
สงสัยหีบนี่ถ้าเปิดเร็วๆมันจะได้ของดีเปล่า
ไม่แน่นะ
แต่อยากได้หมาแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะอุ๊บปักสักอันเถอะ
Need something to open hang on a sec here there is God
Let's go เฮ้ยไอ้นี่มัน
เออ โอ้ย
เอ้ ยซ้ำเหี้ย
ไม่เป็นไรเรามีอีก4อัน
อุ๊บปักสักอันเถอะ It's very nice ไอ้เหี้ย
เออไม่ไหวนะ
สองอันแล้ว อันที่ แปด
มาดูกันครับ
นี่เรา
Just a moment
จะนอน
easy อีกแล้วว่า
easy ไอ้เหี้ย
โอ้ มันเริ่มซ้ำแล้วไงล่ะมันเริ่มซ้ำแล้วไงล่ะ
อ่า
ไหนล่ะฮุกปาร์ค
นั่นสิ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ อะไรนะไหเอิร์ธไหนล่ะหมา
เออ เดี๋ยวละปืนสนาย
เอออะไรวะเนี่ย
อย่าซ้ำก็พอละอ่ะอ่ะ
เออเอาอะไรก็ได้ Isn't that something
หุบฟักเถอะ หุบฟักเถอะไอ้เหี้
โอ้ ย
ย
แม่งหลายอันแล้วนะ <laughs> ความมาสุดท้ายละอีสุดท้ายละ
เฮ้ยหุบฟักเถอะ อื้อหือ
มันว่าไงเมื่อกี้ไม่ได้อ่านลืม
Let's go
โอ้
เฮ้
ย
ย
ก็ยังดี
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้วันนี้แล้วกันนะ
เออ ครับ
มันดูยังไงดีล่ะ ต้องเป็นแรแล้วกันของมันเยอะเดี๋ยว เอามันอยู่ไหนวะ นี่ไงโอ้โหนี่รอบมา 3นะแล้วก็มีหัวนี่
อืมครับผม สอง
มันเรียงตาม มัน sort by date ไม่ได้หรอ แป๊บนะ นี่มันก็จะอยู่หลังสุดอ่ะนี่ไงนี่ไง
อืมใช่ใช่
ก็มีอันนี้ได้มาเนาะเป็นตัวของโปรเฟต
ครับ
อันหนึ่งนะ แล้วก็มี ไม้ตะพด
ไมตาพจน์
นะเราใส่อันนี้ดูดีกว่าไหมเนี่ย
เออ
นะไม้ตะพด
ครับผม
แล้วก็มีหัวของลานายานะ
หัว ใช่
นี่ เรามีหัวอื่นด้วยเหรออ๋อได้2 อัน
มีสองอัน
โอ้มันไม่ inscribe ไม่อะไรเลยอ่ะแบบ basic มากเอ้ยแต่อันนี้กูว่าหลายคนอยากได้นะอันเนี้ย
อืม นี่ดีกว่า อืม
เนาะ นี่อันนี้น่าจะเท่แต่มันไม่เห็นอ่ะ
ว่าใช่ใช่
เราได้แค่นี้เองเหรอ
ครับ มันซ้ำกัน
โอ้อะไรวะ
เอ้ย
นะใครอยากเปิดหีบนี้ก็นะทำใจให้โล่งๆแล้วกันแล้วก็
ครับ
ไปลองเปิดดูนะครับผมสำหรับ การเปิดหีบวัดใจครั้งนี้นะเป็นการเปิดหีบวัดใจเหี้ยๆอีกแล้วนะครับผมออกมาแบบไม่ได้เรื่องอีกแล้ว
ครับ อืม
อย่างน้อยก็ได้หลากหลายขึ้นนะถือว่าได้หลากหลายขึ้นแต่ว่ารู้สึกจะได้นี่ซ้ำมา3เนาะแล้วก็ไอ้นี่2 ก็เป็น5แล้วอะที่เหลือก็ไอ้นี่อีก 2
อ่าครับ ใช่ ใช่แล้วก็หัวสองอืม ก็ตามนั้นครับผม
ก็ตามนั้นครับผมก็ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ